Shimano นะครับงานกล่องนะครับรอกเทพๆนะตัวหนึ่งนะเนี่ย Twin Power นะครับเบอร์ 2005 MGS นะครับเบอร์ 2005 นะครับสภาพกล่องยังสวยอยู่ นะครับสภาพกล่อง นะครับ เก่าเก็บนะครับเก่าเก็บงานเก่า นะครับรอกเทพๆของค่าย Shimano นะครับนะสเปคข้างกล่องจะเป็นรอบ 5 นะครับ เบรก3โลนะครับน้ำหนักรอก230 กรัมนะครับ ความจุสายต่างๆนะครับผมบอกในสเปคตัวนี้นะ ปอนด์3ปอนด์ นะครับ160 435 106 80 ประมาณนี้นะครับ นี่สเปคนะครับเดี๋ยวนานาดูสเปคกันก่อนนะครับ นี่ ประมาณนี้ Twin นะรอก Twin Power นะครับงานกล่องเก่าเก็บ <coughs> สภาพสวยๆนะครับ ถุงผ้านะครับมีมาให้นะครับถุงผ้านิ่มๆเลยนะ Shimano นิ่มๆเลย นะครับนี่ถุงผ้านะครับ ตัวรอกนะครับโอ้ป้ายห้อย นะครับ ป้ายห้อยนะครับวางก่อนนะผมให้ดูข้างในก่อน นะครับว่ามีอะไรบ้างนะในกล่อง นี่ นะครับประแจนะครับสกรูสเปรย์ตัวสกรูแล้วก็มีตัวแผ่นรองนะครับนี่แถมมาให้นะครับ คู่มือนะครับเป็นคู่มือไดอะแกรมนะครับ น่าจะมีครบทุกอย่างนะมีครบทุกอย่างเลยนะครับนี่ มีมาให้ครบทุกอย่าง นะครับประมาณนี้นะ Shimano Twin มีมา ครบหมดทุกอย่างเลย นะครับ <coughs> มือสองนะครับต้องบอกว่ามือสองนะครับสภาพสวยนะครับนี่ นะครับผมถอดป้ายก่อนนะครับถอดป้ายไว้ก่อนนะ สภาพตัวรอกนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับนะ Twin นะครับ สภาพสวยนะครับ ยังสวยๆอยู่เลยนะครับนี่ นะครับออกสไตล์เป็นพวกกากเพชรนะครับ เรื่อๆเป็นเพชร นะครับ Twin นะครับ ตูดรอกนะครับนี่นะครับยังสวยๆอยู่เลยนะครับ แขนนะครับ แขนรอก สวยๆนะครับนะ knob ไม่เหนียวนะไม่เหนียวนะครับ knob ลื่นปกตินะครับแขนสวยๆเลยนะยังสวยๆ นะครับ ตัวรอกนะครับ ขารอกนะ Twin นะครับ Twin Japan นะครับ Made in Japan Twin Power นะครับ Japan นะครับ ขารอกนะครับ ผ่านการใช้งานมานะครับผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับขารอกมี รอยขึ้นกันนิดๆหน่อยๆนะครับนี่นิดๆหน่อยๆนะครับ นิดเดียวนะครับ นะครับตัวชุดโรเตอร์นะครับ นะครับเพจเงาสวยนะครับ นะครับเป็นลูก spool ตื้นนะครับเป็น Twin นะครับลูก spool ตื้นตัวนี้นะครับ เป็น Shallow Special ด้วยนะครับเป็นรุ่น Special นะครับ Shallow Special นะครับ Twin นะครับสกรีนต่างๆตัวหนังสือต่างๆคมชัดเจนนะครับนะยังใหม่ๆอยู่เลยนะยังถือว่ายังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ Shallow Special นะครับ คอ spool ต่างๆนะครับ นะไม่มีเอ็นไม่ปิดไม่มีบังนะครับเปิดโชว์เหมือนเดิมให้นานาได้เลือกได้ดูชื่นชมนะครับขอบริงสวยๆเลย นะครับ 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 drag แบบมีเสียงนะครับ drag spool นะครับ drag knob spool นะครับขอบสวยๆนะครับ นะครับตัวลูกปืนนะครับไหลเลื่อนดีไอตัว roller นะ ไหลเลื่อนดีปกติ นะครับ นะคลิกเสียงดังดี นะครับ เปิดให้ดูข้างในนะครับ ครับก็ชุด spool นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นลูกปืนนะพวกนี้พวกรุ่น top นะพวกนี้ จะเป็นลูกปืนตรงคอ spool นะครับ พวกนี้ นะเนียนเนียนเบรกเนียนนะครับไหลเนียนนะครับนะพาเบรกนะครับมันช่วย นะครับ <coughs> นะครับ Drag เบรกเข้าไปนะครับเดี๋ยว drag เบรกเข้าไปก่อน นะครับ โอเคนะครับกำลังเบรกระบบเบรกปกติ นะครับเดี๋ยวคลายเบรกก่อน นะครับโอเคนะครับแขนสามารถสับซ้ายขวาถ้านานาสับซ้ายขวานะมันจะยุ่งยากนิดนึงนะครับก็คือต้องคลายฝานี้ไปนะคลายฝาแผ่นปิดตรงฝานะมีสกรูข้างในอีกตัวหนึ่งนะครับคลายแล้วก็ย้ายฝั่ง นะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับคลายพวกชุดเนี่ยนะย้ายฝั่งซ้ายขวาได้ปกตินะครับแขนพับกดแน่นๆนะครับนะครับ นะครับนอบนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับนะหมุนลื่นปกตินะครับนะหมุนใช้งานได้ปกติลื่นๆนะครับนะ นะครับนะ นะครับ ล็อกหลังนะครับหนึบๆนะครับด้วยระบบการกลับแบบฟันเวย์นะครับหน้ารอกนะครับเป็นลวด ค่อนข้างเส้นเล็กนะครับค่อนข้างเส้นเล็กนะครับเป็นลวดสแตนเลสค่อนข้างเส้นเล็ก นะครับนี่นะครับเด้งกลับปกตินะครับการกลับนะถอยหลังตรงนี้นะปลดถอยหลังปลดถอยหลังได้ปกติทุกระบบนะครับนะ ครับเลื่อนๆนะครับยังเลื่อนๆอยู่นะครับนะ รอกเทพๆนะครับ Made in Japan นะครับของค่าย Shimano นะครับ โอเคนะครับ นะครับรอกเทพๆพร้อมกล่องหล่อๆนะครับ Shimano นะครับ Twin Power 2005 MGS นะครับ Facebook Page รอกตกปลาญี่ปุ่นมือสองอมตะนครชลบุรีนะครับพยายามสรรหารอกนะครับหลายๆสไตล์มาให้นานาเลือกได้ชมกันได้เลือกประมูลกันนะครับที่ Facebook Page รอกตกปลาญี่ปุ่นมือสองอมตะนครชลบุรีนะครับค่อยๆเลือกค่อยๆดูค่อยๆชมกันนะครับนานานะ